ราคาข้าวโพดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับลงอยู่หลายรายการนะคะ ปรับขึ้นอยู่หนึ่งรายการ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ ถึง แปดบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบแปด สตางค์ถึง สิบสองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามบาทสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม เป็นตันและเป็นบูเซนปรับลงทั้งหมดเลยนะคะ มาดูที่กิโลกรัมก่อนอยู่ที่ สิบบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ สามร้อยสิบสองจุดหนึ่งเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เซนต่อบูเซน หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า จ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย